ครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้จะ เอาเครื่องตัดหญ้า3สไตล์นะครับ มาประชันเสียงกันนะครับ ก็ ตัวกลางนะครับ มากีต้าแท้ครับ RBC411 ครับ แล้วก็ตัวขวานะครับ เป็น RBC411 แต่เป็นของจีนนะครับ แล้วก็ตัวซ้ายครับ เป็นเจ้าตัวเก่งผมครับ NB411 จีนครับ เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงกันครับว่าเครื่องไหนเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวจะเริ่มสตาร์ทแล้วดับทีละตัวนะครับ เริ่มจาก มากีต้าแท้ก่อนนะครับ ตามสไตล์ของมากีต้านะครับเสียงจะทุ้มๆนุ่มลึกนะครับ เป็นเสียงที่นุ่มๆครับ ไพเราะไพเราะครับตอนตัดก็ ใครได้ยินก็จะรู้เลยว่ามันคือมากีต้านะครับ เดี๋ยวจะดับแล้วก็จะไปติด RBC411 ตัวของจีนนะครับ ครับอันนี้เป็น RBC411 จีนนะครับก็เสียงจะแนวเดียวกันกับ มากีต้านะครับน่าจะเป็นเพราะว่าโครงสร้างท่อเหมือนกันนะครับ ก็จะเสียงทุ้มๆครับออกแนวเหมือนคนจมูกบี้ครับจะมีเสียงแหบๆรีบๆหน่อยครับ ไม่เหมือนเจ้ามากีต้านะครับฟังเสียงจะรู้เลยเป็นมากีต้านะครับ เดี๋ยวจะไปดับแล้วก็ จะสตาร์ท NB411 จีนของผมนะครับ ก็เสียงตัวนี้จะออกแหลมแล้วเขานะครับ เสียงแหลมแป้ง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 เหมือนกับทรง Robin ทั่วไปนะครับ ยิ่งเป็นถ้าเป็น Robin ของแท้นะครับ ก็เสียงจะออกแป้ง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 นะครับ ก็มันจะคนละเสียงกันนะครับ เพราะว่าโครงท่อที่ผมดู ตัวปลายท่อจะเสมอด้านในจะเสมอส่วน ตัวของ NB411 นะครับ มันจะยาวเข้าไปอีกหน่อยครับ มันมีรุ่น3เซน5เซนนะครับ มี2อย่างครับ ของตระกูล NB นะครับ แต่ตัวนี้ปลายท่อจะสุดแค่ ชนข้างในครับ เสียงก็เลยจะอาจจะแตกต่างกันเพราะเหตุนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะสตาร์ทให้ครบทุกตัวแล้วก็เร่งทีละตัวนะครับ ครับก็ทั้ง3ตัวนะครับของ Makita RBC411 แท้นะครับ ก็จะเสียงนุ่มลึกครับ ส่วน RBC411 จีนก็จะเสียงออก แนว แหบๆบี้ๆนะครับ แต่เสียงจะใกล้เคียงกันมากครับ แต่ถ้าคนฟังออกจะรู้เลยว่าเป็นของจีนหรือของแท้นะครับ เสียงจะต่างกันแต่ส่วน ทรง Robin นะครับ ตัวนี้ NB411 จีนนะครับ ก็จะไปอีกเสียงเลยจะเป็นเสียงออกแหลมๆนะครับ แหลมๆแป้งๆนะครับ แป้งๆแป้งๆแป้งๆนะครับ ก็คนละเสียงกัน ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ ฟังกันนะครับ ว่า แนวเสียงของเครื่องแต่ละรุ่นเป็นยังไงครับ ก็ แค่นี้ครับ